สวัสดีครับ วันนี้ Aom Arm นะครับ วันนี้พี่ออมจะมารีวิวกินชีสบอม
แต่หนูกินเด็ดดอส
พี่อาร์มกินแต่ซอส นี่ชีสบอมนะครับ จะมีชีสอยู่ข้างในอ่ะพี่ออม กิน ดูนะครับ ดึงให้มันยืดหน่อยนี่ลูก ดึง โอ้โห ยืดมาก กินเลยครับผม อ่ะ อันนี้เป็นชีสบอมนะครับน้องๆ มันจะยืดอย่างนี้เลย
อืม
อร่อยไหม
อืม
<laughs> ชีสบอมอร่อย อ่า ดึงยืดๆให้พ่อดูหน่อยสิ ยืดได้ยาวขนาดไหน อันนี้จะเป็นชีสนะครับน้องๆ ดู ว้าว กิน <laughs>
เนี่ย
อืม ดูแม่เขานะครับ คุณแม่เขา ชีสบอม <laughs> อันนี้คือกินซอส กินซอสกินยังไง กินให้น้องๆเพื่อนๆดูหน่อยสิครับพี่อาร์ม
กูก็อม
<laughs> เต็ม โอ้โห มีเลียด้วย อืมไปไปล้างมือเลย แต่คนนี้ <laughs> อ่า พี่ออมกินเลยครับผม คำเดียว หมด อืมยืดยืด อยากเล่นชีส อยากเล่นชีส นี่นะครับ น้องๆหนูๆ นี่คือชีสบอมนะครับ
ปิ๊บปิ๊บ
ชีสจะยาวๆยืดๆเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อร่อยอยู่นะ ก็เป็นมันข้างใน